โอ้ย <coughs> นี่ไง เราเกียร์นี่ไง นี่ไง เห็นไหม ตัวเนี้ย ตัวที่ดำๆข้างบนเนี่ยเห็นไหม ตัวนี้นะ ตัวข้างบนนะ ไม่ใช่ตัวข้างล่าง ตัวข้างบนอ่ะ อ่ะ โอเค ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ อ่ะ ข้างบนเด้อ ครับ แล้วก็มาเรียนตรงเนี้ย เรียนหลังบ้านก็ได้ ดึงมาก่อนก็ได้ ตัวนี้แหละ โอเค ได้เนาะ ทันแล้วเนาะ <coughs> โอ้โห ว่าได้น้อย รอบนี้ได้น้อยแล้ว รอบที่ที่ล่วงหรือเปล่าเนาะ อืม โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันมารุ่นกัน แล้วเราก็จะมารุ่นกันต่อ ได้เนาะ ได้ยัง แอป เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ อ่ะ พิมพ์ไป พิมพ์บอกผมด้วย อ่ะ นี่ไงที่พี่จงพิมพ์ไปแล้ว เอาไม่ ไม่ผมเพิ่ง เพิ่งอ่านข้อความ โอ้ <laughs> มันมีแต่ละประเทศมี มีอย่างนี้ด้วย เออ เพิ่งถึงบางอ้อ น้องวานให้จะรับไปแล้วแต่ รับเฮนเดอร์ รับฟันดีเนอร์ พรุ่งนี้มาปะกันใหม่นะเจ้า เนี่ยดูน้องคนนี้ขยันขยัน เนี่ยขยันขยันเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ยเรามาตัดต่อเราได้ แต่เราต้องเข้าไปอยู่ด้วยเด้อ เราก็ต้องเข้าเฟรมกับเขาด้วยเด้อ ถ้าเราสมมติจะอัดนะ เราไปยืนข้างๆเขานั่นแหละ เออ เอาแบบสร้างภาพนิดหนึ่งให้เห็นว่าเราอยู่ในร่วมนั้นน่ะ เราไม่ได้ ไม่ได้เอาคนอื่นมาชุมชนมันเป็นชุมชนไง โอ้ย คัน ขยันนะ ขยันเก็บคลิป แต่ถ้าไม่ถ้าไม่พูดก็ไม่รู้ปัญหานะต้องพูดมีอะไรต้องถามถามอยากถามถาม เนี่ยตั้งถ้าทำทำตรงนี้เสร็จอะก็โอเคห่วงที่ว่าอยากมีให้มีช่องเฉยๆเราอยู่ด้วยกันมาเนาะอุตส่าห์ลงทุนลงแรมอยู่กันมา เออแล้วก็ไปอยู่เหมือนยายคนนั้นอะยายคนนั้นก็มาหลังบ้านเมื่อกี้ก็มา เขาเขาไม่เปิดช่องแล้วได้สามสี่ปีแล้วอะเขายังไม่ถึงสองพันเลยอะยังอยู่ในราวพันห้าอยู่เลยอะยอดซับเขาอะแล้วเขาไม่รู้ไงเขาไม่รู้ด้วยว่าวิธีจะหารายได้อะหรือ ไม่แน่ใจ ว่าให้เข้ามาแล้วกดไลค์กดหน้าให้ยายด้วยนะอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็พูดอย่างเงี้ยเขาก็อยากได้แต่เขาไม่รู้วิธีเฉยๆนะแต่แต่เคยพิมพ์ไปแล้วเขาไม่อ่านแล้วเขาไม่ตอบไม่โต้อะไรสักอย่างเออ นั่นแหละก็เลยว่าเออ ทำไงเนาะจะช่วยเขาได้ประมาณเนี้ย เราเห็นเขาเราก็อยากพูดอยากคุยด้วยไง เนาะ โอ้ยที่จริงอ่ะได้เวลาปิดวาจาแล้วจ้า <laughs> เอาเอานั่นไงเอาเอาของพี่จงเด้อคุยเด้อ นะแต่ขออนุญาตปิดวาจาเด้อเพื่อนค่ะขออนุญาตนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love นะคะขอบคุณตั้งแต่เมมแรกจนถึงเมมสุดท้ายเดี๋ยวนี้นะคะพี่จงขอบคุณค่ะเบาเกียนะคะน้องวานแอสาคอนขอบคุณค่ะด้านหลังบ้านกับน้องจิวมานะส่งข่าวมานะคะขอบคุณมากเลยยายโฉมขอบคุณค่ะแล้วใครอีกอะจำไม่ได้ละ นะหลายๆคนนะคะยายบุญเช่นกันเด้อหลับฝันดีนอนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะครูอ้อยด้วยนะคะครูอ้อยจ๋า นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สำหรับค่ำคืนนี้นะคะขอบคุณมากเลยขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกเริ่มปิดกั้นละข้างบนนะคะขอบคุณมากมาย ขอบคุณมากมายเลยขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะขออนุญาตนะคะปิด